สำหรับตรงนี้นะครับมีการแจ้งเตือนนะครับว่าผมได้รับเงินรางวัลนะครับ Truemoney Wallet นะครับมูลค่า หนึ่งร้อย บาทจากแอปทำเงินฟรีบนมือถือนะครับเดี๋ยวเราไปรับเงินกันเลยนะครับอันนี้นะครับผมก็เป็นอีเมลนะครับที่ได้รับเงินรางวัล Truemoney Wallet เนาะเราก็กดเปิดได้เลย ให้เราทำการกดเปิดผ่านตัว Google ไหนก็ได้นะครับเป็น Google Chrome ก็ได้นะเราเปิดมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับมูลค่า หนึ่งร้อย บาทตรงนี้เลยนะครับเราก็ทำการกดเติมเงินตรงนี้ในการรับเงินเข้า Wallet ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราใส่หมายเลขบัญชีนะครับ Truemoney Wallet ของเราหรือว่าเบอร์ Wallet ของเรานะครับจะใช้ของใครก็ได้กรอกลงทั้งสองช่องแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ผมได้ทำการเติมเงินเข้า Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมปุ่มเติมเงินเนี่ยได้หายไปแล้วนะนะครับปุ่มหายไปแล้วนะครับมีการแจ้งเตือนทันทีเมื่อเรากดเติมเงิน ตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้รับการแจ้งเตือนเข้ามาเมื่อกี้เมื่อเรากดเติมเงินไปแล้วนะครับได้เงินจริงแน่นอน หนึ่งร้อย บาท ใครสนใจดูในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับที่ผมได้รับเงินมาเมื่อกี้เลยนะครับจากการเติมเงินให้ดูเมื่อกี้เนาะเงินเข้าทันทีนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่น่าจะทำได้นะเพราะว่ามันเป็นการดาวน์โหลดแอปเนาะไม่ใช่เว็บไซต์นะครับใครที่สนใจมีมือถือ Android หรือว่า iPhone สามารถดาวน์โหลดตามนี้ได้เลย วิธีการดาวน์โหลดง่ายๆเลยนะครับก็ให้เราเข้าไปในส่วนของตัวดาวน์โหลดทั้ง Android แล้วก็ iOS นะในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ App Store นะครับทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการรับเงินมาเมื่อกี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการสมัครไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครตั้งแต่คลิปแรกได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถเข้าทำเงินได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเติมเงินเข้าแอปไม่ต้องเสียเงินสักบาทแอปนี้ใช้งานฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับได้รับเงินหรือว่าบัตรกำนัลที่เราได้ทำการแลกเงินไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็เติมให้ดูแล้วตั้งแต่ต้นคลิปหนึ่งร้อยบาทนะครับในการถอนเงินเนี่ยผมแนะนำให้เราแลกวันละหนึ่งรอบแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าเราแลกหลายๆ ครั้งในวันเดียวเนี่ยมันอาจจะให้ยอดเงินมาไม่ครบก็ได้นะครับเพราะว่าผมเคยเจอปัญหาแล้วนะผมจะแลกวันละหนึ่งครั้งนะครับพอได้รับเงินมาแล้วเนี่ยหรือว่ามีการแจ้งเตือนได้รับมาแล้วเนี่ยก็เติมก่อนแล้วก็ค่อยถอนอีกรอบหนึ่งอันนั้นเนี่ยจะปลอดภัยกว่าเมนูนะครับมีสามเมนูด้านบนเท่านั้นเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เมนูที่หนึ่งนะครับเมนูที่หนึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถแนะนำเพื่อนและรับสูงสุดได้ถึง หนึ่งแสน คะแนนเอ้ย หนึ่งหมื่น คะแนนนะไม่ใช่ หนึ่งแสน นะฮะ หนึ่งหมื่น คะแนนตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราแนะนำปุ๊บแล้วเนี่ยเราจะได้รับทันทีนะ หนึ่งหมื่น คะแนนอันนี้ไม่ใช่นะครับเขามีการบอกตรงนี้นะครับผมอีกสองข้อนะเมื่อคุณแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนที่ได้รับจากการทำโครงการหรือตอบแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็คุณสามารถรับได้ทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผมทีละหนึ่งร้อยคะแนนเท่านั้นนะเขาไม่ให้เราทันที หนึ่งหมื่น นะครับอย่างเช่นรางวัลที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะตรงนี้เลย สี่พัน หกร้อยเจ็ด คะแนนนะครับ ยังเหลืออีกนะครับผม หกสิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกร้อย คะแนนที่ผมยังไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราทันทีเนาะ วิธีการแบ่งปันหรือว่าแนะนำเชิญเพื่อนเนี่ยกดคำว่าแบ่งปันตรงนี้ได้เลย พอเรากดแบ่งปันเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเป็นลิงก์ไปแชร์ไปโพสต์ไปทำคลิปวิดีโอเนี่ย ก็ให้เราส่งเข้าไปในแชท Messenger ก่อน ส่งเข้าไปแชทใครก็ได้นะครับ แชทเพื่อนเราของแฟนเราของแม่เราส่งไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ เราสามารถส่งเข้าไปก่อน จากนั้นเนี่ยให้เราทำการคัดลอกข้อความหรือว่าลิงก์ตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำทำคลิปวิดีโอต่อได้เลย ตรงนี้จะเป็นรหัสโค้ดของเรานะครับ ก็ให้เขาใช้ในการกรอกรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงก็ฝากรหัสโค้ดไปด้วยละกันเนาะ แล้วก็กดรับคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมกดรับมา สี่พันหกร้อย คะแนน มันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือนั่นเองนะครับผม ต่อมาย้อนกลับมานะครับ ให้เรากดไปที่เมนูที่สองตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปกระเป๋านะ กระเป๋าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลในการแลกของรางวัลนั่นเอง ของรางวัลเนี่ยก็จะมี Grab นะครับผมสามรายการเลย แล้วก็ Lotus นะครับ True Money Wallet แล้วก็ Lazada ถ้าเราต้องการแลกรายการไหนเนี่ย เราก็เลือกรายการที่เราต้องการแลกได้เลย อย่างเช่นผมจะทำการแลกเป็น True Money Wallet แล้วก็กดเข้าไปที่ True Money Wallet ในการแลก True Money Wallet นะครับ คุณจะต้องมีคะแนนตามที่เขากำหนดก่อน หกหมื่น อ่า สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้า คะแนนนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะขึ้นไม่เท่ากันเนาะ บางครั้งก็เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน ก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เรากดเข้าไปแลกว่ามันจะใช้คะแนนเท่าไหร่ อ่ะ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม มันจะมีช่องผู้รับนะครับช่องผู้รับตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องผู้รับในการถอนเงิน เขาจะให้เรากรอกอีเมลนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลบให้ดูนะ ผมลบออกเลย เขาก็จะเขียนบอกเลยใส่อีเมลของคุณในการรับเงิน อีเมลต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าสู่ระบบอีเมลนั้นเพื่อที่จะเติมเงินเข้า wallet ได้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมเติมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ใส่อีเมลไหนก็ได้ที่เราสามารถเปิดอีเมลนั้นได้นั่นเอง แล้วก็ใส่ลงไป เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะนี่ครับ พิมพ์ลงไปนะแล้วเราก็ทำการกดซื้อนะครับ กดบันทึกไว้นะ จะได้ไม่ต้องกรอกอีกรอบหนึ่งกดซื้อได้เลย นี่คือการถอนเงินนะครับ อันนี้คือรายการครั้งล่าสุดที่ผมได้รับไปเนาะ รายการนี้ขึ้นความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ แปด เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม ผมได้รับเงินในวันนี้ เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม วันที่ สิบเอ็ด เนาะที่ได้รับเงินมาล่าสุด แล้วก็ได้ทำการแลกเงินไปอีกวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า นะ ในเดือน เก้า เนี่ยผมแลกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครั้งที่สี่แล้วในเดือน เก้า นะ ก็แอปนี้เนี่ยมันได้เงินจริงนะครับ แล้วก็แลกมาหลายครั้งแล้วด้วยนะครับผม ประมาณนี้ในส่วนของการแลกของรางวัลแล้วก็การเติมเงินนะครับ ต่อมาเมนูที่สาม การตั้งค่าบัญชี เราสามารถปรับแต่งบัญชีของเราได้ การตั้งค่าแอป การสังเกตการติดต่อ แล้วก็การออกจากระบบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยกดออกจากระบบนะ กลัวเข้าไม่ได้นะครับ ผมกลัวเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องออกจะดีกว่า ต่อมาวิธีการทำคะแนนเพิ่มเติม ตรงนี้นะครับ สิบสอง คะแนนเป็นโบนัสประจำวันที่เราสามารถกดรับได้ตามระยะเวลาที่เขากำหนด โบนัสนะครับ ได้รับคะแนนจากการทำโครงการนะ โครงการเนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนน ยี่สิบห้า คะแนนตรงนี้ อันนี้คือการทำโครงการที่ทำง่ายที่สุดนะครับ ยี่สิบ สิบห้า คะแนนโครงการสัตว์กดเข้าไปที่ลูกศรเลย ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรก็พิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เสือนะครับผมอ่าเสือกดส่งไปแล้วก็กดส่งแบบนี้จะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนขึ้นแบบนี้เลยกดตกลง ต่อไปเป็นโครงการขนส่งอ่ากดไปโปรดอัปโหลดรูปภาพการขนส่ง การขนส่งเนี่ยได้หมดทุกอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ รถพ่วง รถไฟ เครื่องบิน เรือ เราสามารถถ่ายลงไปได้เลย โดยการอัปโหลดรูปภาพตรงนี้นะครับ กดอัปโหลดนะครับ แล้วเราก็เลือกรูปภาพลงไปนะ อันนี้ผมไม่มีนะ ผมก็กากบาทปิดไป แล้วก็โครงการการขนส่งอีก ยี่สิบห้า คะแนนโปรดเขียนชื่ออันนี้มีชื่อว่าอะไร อันนี้เป็นรถบัสนะ ผมก็เขียนเป็นรถบัสนะครับ เขียนเป็นรถบัสเลยภาษาไทยนะ รถบัสนะครับผม โอเค เขียนเสร็จแล้วเราก็กดส่งนะครับ กดส่งเราจะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนน การตอบโครงการเนี่ยง่าย ถือว่าถึงแม้ว่ามันจะได้ครั้งละ ยี่สิบห้า คะแนนเนี่ย ถ้าเราทำในช่วงเวลาของโบนัสนะครับ ก่อนที่มันจะ refresh ภารกิจเนี่ย มันก็จะมีโครงการเข้ามาให้เรื่อยๆนะครับผม โครงการการขนส่งนะครับ ทุกอย่างเนี่ยใช่หมดเลยนะ การขนส่งไม่ว่าจะเป็นรถบัส รถไฟ รถอ่ารถพ่วงนะ แล้วก็รถไฟด้านล่างอันนี้ใช่หมด ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ กดส่ง ก็คือถูกหมดนะครับ โครงการสัตว์นะครับ ตัวนี้มีเป็นการอัปโหลดรูปภาพเนาะ แล้วก็อัปโหลดลงไปนะ โครงการผลไม้นะครับ อันนี้ก็อัปโหลดรูปผลไม้ลงไปได้เลย ยี่สิบ คะแนนนะครับ จากการตอบโครงการไปนะ รอเวลาตรงนี้ครบก่อนนะครับ ถึงเราจะกดรับ ยี่สิบ คะแนนตรงนี้ได้นะครับ ส่วน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น สองพัน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตรงนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์ เราสามารถกดทำตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากรับคะแนนเพิ่มขึ้น ถามว่าใช้เวลานานไหมกว่าจะได้เงิน หนึ่งร้อย บาท ในการทำเนี่ยมันก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยว่า การทำแบบสำรวจเนี่ยคุณใช้การทำเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าทั้งหมด เพราะว่าถ้าเราทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะไม่ได้รับคะแนนเต็ม อย่างเช่น หนึ่งพัน คะแนนเราตอบไปจนจะครบแล้วจนจะจบแล้วไม่ผ่านไม่ถูกต้องตามที่เขาต้องการ มันก็จะไม่ได้รับคะแนนเต็มจำนวน อันนั้นก็อยู่ที่การตอบแบบสำรวจของเราด้วย แต่ถ้าเราอยากได้เงินเร็วขึ้นก็แนะนำเพื่อนเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางที่ได้รับเงินเร็วแล้วก็เยอะที่สุดนะครับ ขั้นตอนการทำเงินประมาณนี้ การถอนเงินก็ตามที่ผมได้เติมเงินให้ดู จ่ายเงินจริงแน่นอน แล้วก็เงินเข้า True Money Wallet ทันที ใครสนใจก็ลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ